แล้วเรื่องของอาการอย่างที่บอกว่าความเจ็บปวดเนี่ยนะฮะคือมันเจ็บปวดขนาดไหนครับอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเฉียบพลันหรือเรื้อรัง
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเฉียบพลันเนี่ยมันมีการอุดกั้นแบบอย่างรวดเร็วพวกนี้มันก็จะปวดมาก
อืม
แต่ตรงกันข้ามคนที่มีการอุดกั้นแบบเรื้อรังพวกนี้อาจจะปวดตื้อๆเฉยๆอาจจะปวดไม่มาก
ครับ อืม
งั้นส่วนใหญ่เฉียบพลันจะปวดมากถ้าเรื้อรังก็อาจจะปวดตื้อๆเฉยๆครับ
ครับผม
เราทิ้งไว้นี่สามารถจะอาการอาจจะดีขึ้นได้เองหรือเปล่าครับหรือว่าจำเป็นต้อง
ก็เป็นไปได้ฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยไซนัสอักเสบเนี่ยถ้าเรารักษาอย่างที่บอกฮะถ้าหวัดเกิน 7-10 วันแล้วเนี่ยถ้าเราดูแล ให้ดีพูดง่ายๆทำให้เยื่อบุจมูกมันไม่ได้บวมมากขึ้นรูเปิดมันเปิดกว้างขึ้นการระบายออกมามากขึ้นส่วนใหญ่ก็จะหายได้เองนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเผื่อสมมุติว่ารูเปิดมันยังตันอยู่พวกนี้ก็โอกาสยากที่จะหายถ้าเราไม่ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ไอ้รูเปิดตรงนี้มันเปิดกว้างขึ้นนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าไซนัสไม่จำเป็นต้องเป็นเรื้อรังเสมอไปสามารถหายขาดได้
ใช่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคนไข้ถ้าคนไข้เป็นไซนัสอักเสบเฉียบพลันและได้รับการรักษาเบื้องต้นที่ถูกต้องและเหมาะสมก็มันจะตัดโอกาสของการกลายเป็นเรื้อรัง
เรื้อรังครับ
นะครับ
โอเค
ทีนี้สภาพอากาศนะครับเกี่ยวข้องกับการเป็นไซนัสหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นเกี่ยวโดยทางอ้อมครับเช่นสภาพอากาศที่เย็นมากๆพวกนี้อาจจะทำให้เยื่อบุจมูกบวมนะครับเยื่อบุจมูกบวมนานๆก็อาจจะไปอุดรูเปิดไซนัสได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหวัดเราถึงมักจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอากาศเย็นเช่นการเปิดแอร์พัดลมอย่าให้เย็นหรืออย่าให้เป่าจ่อเพราะไม่งั้นเยื่อบุจมูกที่บวมอยู่แล้วมันก็จะบวมมากขึ้นเมื่อบวมมากขึ้นก็ไปอุดรูเปิดของไซนัสทำให้ไซนัสอักเสบที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยอาจจะแย่ลงหรือไม่หายได้ครับ
อืม ครับ มันจะมีอันตรายต่อเนื่องลุกลามไปสู่การเป็นโรคอื่นที่เราต้องระมัดระวังไหมฮะหรือว่ามันจบแค่ตัวมันนี่แหละฮะก็แค่เจ็บปวดกันไปเท่านี้
เราก็ต้องรู้ เกี่ยวกับกายวิภาคนิดนึงว่าโพรงจมูกด้านหลังของเราเนี่ยนะครับมันจะมีท่อต่อกับหูอยู่เราเรียกว่าท่อยูสเตเชียน ท่อนี้ก็คือเวลาเราขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เร็วๆหรือขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินจะอื้อก็เกิดจากท่อนี้ทำงานผิดปกติเพราะงั้นเมื่อการอักเสบในเยื่อบุจมูกเนี่ยนะครับลามไปถึงท่อนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของหูอื้ออาจจะมีหูชั้นกลางอักเสบเฉียบพลันหรือหูชั้นกลางอักเสบเรื้อรัง
หูอื้อใช่ไหมฮะ อืม
เมื่อการอักเสบจากจมูกวิ่งลงไปที่คอก็อาจจะมีเรื่องคออักเสบเรื้อรังได้หรือลงไปถึงกล่องเสียงก็อาจจะมีหลอดลมอักเสบ
อืม
มีกล่องเสียงอักเสบหรือว่าลงไปถึงต่ำกว่ากล่องเสียงก็เป็นหลอดลมก็ทำให้เกิดหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้นอกจากนี้ไซนัสอักเสบเฉียบพลันเนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่านั้นก็คือมันอาจจะลามเข้าตาอาจจะเป็นฝีในตาก็ได้เพราะว่าไซนัสมันอยู่ชิดกับตาถูกไหมครับแล้วก็ไซนัสโดยเฉพาะบริเวณกระดูกเนี่ยมันอยู่ชิดกับสมองบางคนอาจจะลามไปเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าฝีในสมองก็ได้
โอ้ ครับ ครับ
นะครับ
อืม ได้ยินมานะฮะว่าบางคนที่เป็นไซนัสเนี่ย มันมีกลิ่นด้วยนะ
คือกลิ่นนี้อาจจะเป็นลักษณะของกลิ่นเหม็นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าเมื่อน้ำมูกมันค้างๆอยู่ในจมูกเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดกลิ่น
อืม
เหมือนเราที่ผ่านเรื่องน้ำท่วมมาเห็นไหมฮะน้ำที่มันค้างอยู่นานๆไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็เริ่มเน่าเริ่มมีกลิ่นเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ในจมูกคนเราเนี่ยถ้าน้ำมูกมันค้างอยู่ในจมูกหรือไซนัสมากมันก็เกิดกลิ่นมีแบคทีเรียเข้าไปทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ผลิตกลิ่นขึ้นมานะครับโดยเฉพาะแบคทีเรียที่มันมีการไม่ใช้ออกซิเจนพวกนี้ก็ทำให้กลิ่นของหนองเนี่ยค่อนข้างเหม็นเป็นไปได้ครับ
อืม อืม ครับ อืมก็คือเหมือนกับถ้าพูดกันภาษาแบบเราๆก็คือมันเป็นหนองเน่าขึ้นมาอะไรแบบนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ฟังดูน่ากลัวจังเลยตรงนี้หวังว่าคงจะไม่ไปถึงขั้นนั้นถ้างั้นเราจะมีวิธีการรักษายังไงและเดี๋ยวเราค่อยไปถามวิธีการป้องกันสมมุติว่าเป็นแล้วรักษายังไงฮะ
ครับอันดับหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ไซนัสอักเสบนะครับที่เราพบบ่อยก็คือไซนัสอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
นะครับพวกนี้มักจะมีเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็คือเป็นการให้ยาต้านจุลชีพหรือภาษาชาวบ้านเราใช้คำว่ายาแก้อักเสบ
อืม
นะครับในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียอันที่สองก็คือทำอย่างไรให้รูเปิดระหว่างจมูกกับไซนัสมันเปิด นะครับเหมือนกับฝีฮะเวลาเรามีการอักเสบของผิวหนังเป็นฝีถ้าเผื่อเรากรีดเอาหนองออกมันก็หายบางทีอาจจะไม่ต้องใช้ยาแก้อักเสบเลยก็ได้
อืม
เหมือนกันเราต้องทำให้รู เปิดระหว่างไซนัสกับจมูกเนี่ยเปิดออกนะครับอันที่หนึ่งคือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ เราชะล้างน้ำมูกอะไรที่มันค้างๆอยู่ในโพรงจมูกเนี่ยออกนะครับรวมทั้งน้ำมูกที่มันจุกอยู่ตรงรูเปิดด้วยก็จะทำให้หนองหรือการอักเสบระบายออกมามากขึ้นอันที่สองเราให้คนไข้สูดไอน้ำร้อนเหมือนเราทำซาวน่าอบไอน้ำเดือด
ครับ อืม
เพราะว่าลองสังเกตดูเวลาเราเข้าห้องซาวน่าหรือเราสูดไอน้ำร้อนเนี่ยมันจะทำให้เยื่อบุจมูกเนี่ยยุบบวมลง
อ๋อครับ
นะครับทำให้จมูกมันโล่งเปิดมากขึ้น
ครับ
นะครับอันที่สามก็คือเราให้ยาพ่น ยาพ่นเนี่ยอาจจะเป็นพวกยาพ่นสเตียรอยด์ซึ่งทำให้การอักเสบ
มันก็ลดบวมอยู่แล้ว
ใช่ฮะทำให้การอักเสบในจมูกลดลงอันที่สี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของยาหดหลอดเลือดยาลดบวม
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเวลามันมีการอักเสบมากๆเนี่ยเยื่อบุจมูกหรือไซนัสมันก็จะบวม
ครับ
เราให้ยาตัวนี้เพื่อหดหลอดเลือดก็คือให้มันยุบบวมนั่นเองนะครับ
อืม
พวกนี้ก็เป็นการทำให้หนองหรือสารคัดหลั่งเนี่ยมันระบายได้ดีขึ้นที่ผมพูดมาให้ยาต้านจุลชีพทำให้การไหลเวียนของอากาศและสารคัดหลั่งในไซนัสได้ดีขึ้นมันอาจจะหายจริงแต่ถ้าเผื่อเราไม่หาสาเหตุของที่ทำให้เป็นไซนัสอักเสบครั้งนั้นเดี๋ยวสักพักหมดฤทธิ์ยาก็อาจจะกลับมาเป็นอีก
อืม
วิธีสุดท้ายก็คือวิธีผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้กรณีที่1ให้ยารักษาทุกอย่างเต็มที่แล้วไม่ดีขึ้น
ครับ
นะอันที่2ก็คือเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นเช่นมันลามไปที่ตาเกิดฝีในตามันลามเข้าสมองนะครับเกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือเป็นฝีในสมองพวกนี้แสดงว่าความรุนแรงของไซนัสอักเสบเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
โอ้โห ครับ
เพราะงั้นพวกนี้ให้ยาไปอาจจะไม่ดีขึ้น
อืมไม่พอละ
และอาจจะต้องช่วยผ่าตัดระบายหนองอะไรพวกนี้ออกมาด้วยครับ
ครับผม
แล้วเรามีวิธีป้องกันไหมครับโรคนี้
ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุนะฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เรารู้ว่าสาเหตุที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือหวัดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไม่ให้เป็นหวัดคราวนี้จะป้องกันไม่ให้เป็นหวัดเราต้องรู้เหตุของการเป็นหวัดก่อนว่าทำไมคนเราต้องเป็นหวัดนะครับสาเหตุที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือมันมีเหตุที่ทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำลง
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีอยู่4ข้อที่ทำให้ภูมิต้านทานต่ำแล้วเราเป็นหวัดง่าย
ครับ
อันที่1ก็คือเครียดอันที่2นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพออันที่3คือสัมผัสกับอากาศเย็นเยอะ
อืม
เช่นเปิดแอร์พัดลมเป่าจอหรืออาบน้ำเย็น
ครับ
นะครับ4ก็คือสัมผัสกับคนรอบข้างที่ไม่สบาย
ก็คือติดเข้ามา
ใช่ครับเพราะงั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงเหตุ4ข้อนี้ได้แล้วหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ หวัดก็จะไม่เป็น
ครับความเสี่ยงในการเป็นไซนัสก็จะต่ำลง
ถูกไหมครับ ก็จะน้อยลงนะครับหรือถ้าเป็นหวัดแล้วต้องรีบรักษาให้ถูกต้องเพราะเมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าหวัดที่ทิ้งไว้นานๆเรื้อรังก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไซนัสอักเสบเพราะถ้าเราเป็นหวัดควรจะรับการรักษาที่ถูกต้องการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องพวกนี้ก็จะช่วยป้องกัน
ครับ อืม ครับ อืม
ไม่ให้เป็นหวัดได้หรือไซนัสอักเสบได้
ไซนัส เพราะฉะนั้นไซนัสไม่ติดต่อกัน
คือถ้าเผื่อมันเป็นการติดเชื้อทางแบคทีเรียนะครับก็จะติดกันเหมือนหวัดเพราะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบส่วนใหญ่ไซนัสอักเสบก็มักจะเป็นหวัดนำมาก่อน
อืม
ใช่ไหมครับเป็นหวัดที่เรื้อรังก็เป็นไซนัสอักเสบเพราะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นหวัดเรื้อรัง
ครับ
หวัดเรื้อรังมันก็ยังมีเชื้อโรคอยู่ซึ่งพวกนี้ก็จะติดต่อทางด้านระบบหายใจ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องป้องกัน
ครับคือ
เช่นไม่ควรจะไอจามอะไรก็ต้องปิดปากหรือไม่ควรอยู่ในห้อง
ครับ อืม
เดียวกันเช่นห้องนอนเดียวกันเนี้ยมันก็จะมีโอกาสแพร่กระจายมาก
อืม ครับผมเพราะว่าเวลาเราเห็นคนเป็นหวัดเราจะบอกโอ้อยากเลยเดี๋ยวติดหวัดถ้าเห็นคนเป็นไซนัสก็ควรปฏิบัติตัวคล้ายคลึงกัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนไหนเคยเป็นกันมาก่อนยังไงซะนอกจากจะลองปรึกษาคุณหมออีกอันหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังตัวกันมากเพิ่มขึ้นไปอีกก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยที่สุดก็พยายามไม่ควรเป็นหวัดนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งเพิ่มความเสี่ยงแล้วก็โอกาสในการที่เราจะเป็นไซนัสแต่เท่าที่ผมฟังมาผมสรุปได้ง่ายๆครับถ้าคิดว่าเป็นไซนัสหรือป่วยเป็นหวัดเกินสัก7วัน10วันซึ่งมันก็นานแล้วนะฮะสัปดาห์หนึ่งสำหรับการเป็นหวัดก็คงไม่ธรรมดาไปหาหมอดีกว่านะครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดนะครับก็วันนี้นะครับได้รู้จักไซนัสแบบที่รู้จริงๆเป็นครั้งแรกแม้ก่อนอันนี้ก็รู้แบบเดาๆหรือแค่ได้ยินกันมาเท่านั้นเองนะครับอ่านเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะ รู้สึกเหมือนกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นเหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปริยะอาสนเสนนะครับที่ให้ความรู้เรารวมทั้งหมอปองด้วยนะครับที่ร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ในทุกๆสัปดาห์เลยขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาเจอกันกับหมอเอลเรื่องเล่าจากร่างกายสนุกแน่นอนครับเบรกหน้าครับ